นี่ก็รถติดนะครับตอนนี้ <coughs> รถน้ำแข็ง เราก็ขอปิดข้อมูลไว้นะครับเดี๋ยวเจ้าของรถเขา ว่าเราครับ
ปิดข้อมูลไว้ได้ถ่ายทะเบียน
ปิด นี่นะครับ
ไม่ถ่ายลงเฟซนะเดี๋ยว คิดถึงเล่นผมอีก
ไม่ลงเฟซหรอก
ยังไงอะอุบัติเหตุอะ
ผมปิดไอ้นี่แล้วผมปิดไม่ให้ใครรู้แล้วว่าเป็นกองไอ้น้ำแข็งวินัยอ่ะ ปิดชื่อไว้
แค่เขาเห็นสีรถเขาก็จำได้แล้วเจ้าของอะ แน่
ตอนนี้ล้อ
ใครจะไม่รู้ถอยหลังอย่างเดียวอะ
ถอยหลังมาครับถอยหลังมาเลี้ยวกลับรถนะครับปรากฏว่าพุลงไปนะครับ
ทางทำไม่ดีนะครับว่างั้น
ตอนนี้ ค้ำตูดเพราะว่าล้อมันลอยแล้วเนี่ยล้อลอย
อย่างนี้เนี่ยผู้ใหญ่เป็นเผาลอยอ่ะ
ตอนนี้รถไถก็มาจอดมองอยู่
ใช่ไหมเชียนเผาลอย
อันนี้เขาเรียกเพลาลอยของแท้เลยใช่ไหมนี่ สองคันนะครับไถ36ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอ70-80แรงจะมานะครับ ดึงปื๊ดเดียวขึ้นไหมเนี่ย ตอนนี้ท่านผู้ชมก็มารอดูครับเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยนะครับ คำตูด
เนี่ย
นี่ครับ36แรงนะครับตอนนี้มาจอดรอดูครับ
ป้าเขาจะเอา
เดี๋ยวรอรถไถใหญ่มาครับ
แล้วถอยหลังจะแย่หน่อยเดียว มาเลย
เดี๋ยวนะเดียวไม่ติดเยอะจังอะ ดึงหรืออะไรถอยหลังดีกว่าถอยหลังโอ้ยไม่ได้แล้ว
มาแล้วครับตอนนี้ รถใหญ่มาดึงให้แล้วครับตอนนี้นะครับ
ถอยหลัง
ดันหลังเลยนะผ่านหน้าพอดี
ดันตูดเลยดู
ดันหลังเลยไม่ต้องดึง
ไอ้คันนี้
อ้าวฮะ
โอ้ยโซ่กูดึงไม่ไหวนะกูบอกไว้ก่อนเลย
ให้รถเข้าไปก่อนนะ
ไอ้คนไอ้บอกน้ำเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวเหมือนบิ๊กไบค์คอขาด โอ้พ่อมันมานี่มาน่ะ
เดี๋ยวไม่ได้เล่น พ่อมาช่วยใครได้อะ
<laughs>
เออบอก
เฮ้ยปลดเกียร์ว่างเลยดู มึงไม่ต้องไปเร่งหรอกเพราะรถมึงลอยอยู่ ไปเลยพ่อใหญ่ถ้าไม่กลัวคอขาดก็ มึงไม่ต้องเร่งหรอกเพราะรถมึงให้มันขึ้นเถอะขึ้นขยับเฉยๆพอเร่งไปมันก็ไม่ไปมันฟรี เอาเกียร์หนึ่งไว้ได้เผื่อมันจะเตอขึ้น
มานั่ง <laughs> โอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นขนาดใหญ่ๆยังไม่ขึ้น เฮ้ยมึงไม่เหยียบกันฟรีไอ้จอดมันหมุนล้อเดียวเองอะ
แล้วอ่ะ พอเขาคล่อมในครึ่งหาได้เขียนกระตุก
<laughs> อยู่พอดีเลย เอาละครับตอนนี้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ อ้าวอันนี้หมุนแล้วล้อหมุนแล้วล้อหมุนแล้ว ล้อหมุนแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้มันหมุนล้อเดียวยังไงตรงนั้นนะมันไม่ตรง ล้อมันฟรี ข้างหนึ่งเนาะ
เฮ้ยเหยียบกันฟรีดิ
ต้องเหยียบกันฟรีด้วยมันรถมันเอียงคอยดูแล้วมันจะหมุนข้างเดียวเอง
จัดบอกเหยียบกันฟรีพี่ชายบอกเหยียบกันฟรีดิ
เอาแล้วมันถอยไปถอยมาทำไมนะ <laughs> เออ ต้องอย่างนี้มันต้องงี้ ต้องงี้ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยไม่เหลือ
โอ้ไอ้จัดขับไม่เป็นเอง
ขึ้นแล้วครับขอบคุณนะครับ โอ้โห
ไอ้หนูมันลงมาไงวะ
โอ้มันแตกไปเยอะเลยเนี่ย
ของผมก็แตกแล้วนะ
เดือดร้อน
ไม่มีอะไรนะครับ
เดือดร้อน
เอ้ย
อบต.
เอาไว้น้ำแข็งมาถม
เฮ้ยตันเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไอ้น้ำมาไม่ได้ออกหมดแล้ว
ไอ้หนูน้ำแข็งมาถมเลยรอยรั่วเนี่ย
ต้องเลยเกลียดเลยฮะเอ้ยฝีมือไม่ได้เรื่องนะกูว่า
เรียบร้อยเรียบร้อย